อาจารย์ชาญ เป็นพระหายาก พระเพศน้ำหนึ่ง อาจารย์ชานี่ <coughs> มาเข้ามาอบรมกับท่านอาจารย์มั่น ที่วัดหนองผือ <coughs> มาอยู่นานท่านมา นั่นนี่สนุกกันมากกับผมที่นี่ท่านก็มา พระอาจารย์ชามาที่นี่ <coughs> ท่านมีวาสนาดีกว่าเรา เวลาท่านมาเยี่ยมเราเราอยู่วัด เวลาเราไปเยี่ยมท่านท่านไม่อยู่วัด <laughs> เราเคยไปหาท่านดีละแล้วพอดีท่านไม่อยู่จ้ะ ท่านมาหาเราที่นี่อยู่ ก็ดีแล้วนี่พอใจพอใจ วิธีการ สอนเรื่องภาวนานี่ อย่าหนีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะ สติปัญญาจับติดอันนี้นะ ถ้าจับติดกับเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม ให้สติติดติดนั่นละความเพียรจะอยู่ที่นั่นศาสดาจะอยู่ที่นั่น ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่สติที่ปัญญา ฐานที่ตั้งแห่งสติปัญญาคือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่แหละฐานที่ตั้งที่จะให้พุทธะขึ้นมาเป็นของเรา พุทธะที่เราน้อมนึกนั่นเป็นของพระพุทธเจ้าน้อมเข้ามาหาใจพอ เชื่อมเข้าถึงกันแล้วอันเดียวกันเลยพุ่งเลยนี่ให้จับสติให้ดี สติติดกับเกสาสติติดกับโลมาอันใดก็ตาม ถ้าเราชอบในส่วนใดให้เช่นเกสาหรือโลมานี่อันใดให้สติติดติดติด พุทโธธัมโมสังโฆสติติดติด นี่เรียกว่าองค์ศาสดาอยู่ตรงนั้น นะอย่าไปหามรรคผลนิพพานที่ไหนหาศาสดาที่ไหนให้หาดูตาม หลักธรรมหลักวินัยนี่คือศาสดา เข้าใจหรือ คือศาสดาของเรา คือหลักธรรมหลักวินัยนั่น ถ้าใครดูนั้นจับจุดนี้ตลอดมันแสดงว่าตามพระพุทธเจ้าตลอด มันของเล่นเมื่อไหร่ ดูก่อนอานนท์ และธรรมและพระวินัย นั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อเราตายไปแล้ว เมื่อเราล่วงลับไปแล้วนะ จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายดูก่อนอานนท์เมื่อผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมวินัยคือองค์ศาสดานี้อยู่ พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์ พระอรหันต์กับธรรมวินัยติดกันอยู่ไม่ได้ติดอยู่กับตามสถานที่เวลาที่ไหนนะติดอยู่กับธรรมกับวินัย อย่าไปมองดูมรรคผลนิพพานที่ไหนให้ดูตรงนี้ มันจะเข้าถึงกันหมดเลย นี่คำสำคัญมาก ที่พระองค์ประทานให้พระอานนท์ก็คือสัตว์โลกทั่วๆไปนั่นเอง นี่แหละคือศาสดาของเธอทั้งหลาย ฟังว่าทั้งหลายครอบโลกธาตุ มาทำแนวทางให้เดิน ให้เดิน พระวินัยสองภาคทาง กั้นรั้วไว้รั้วไว้พระวินัย คือไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางจะตกหลุมตกบ่อไปเลยล่ะ มันผิดพระวินัยคือกั้นไว้ สองภาคทางพระวินัยกั้นไว้ ทางทำให้เดินตามนี้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก้าวเดินตามนี้เลย ลงในตามจุดใดเช่นโจเกสาลมานาขาสันตาตโจนี่แหละธรรมให้ก้าวตามนี้ก้าวตามนี้นั่นท่านว่า พระวินัยเป็น อันตรกั้นอันตราย ไม่ให้ออกไปหาอันตราย เมื่อ ทั้งสองนี่คือศาสดาของเธอทั้งหลายจับทำจับวินัยให้ดี จะพุ่งทางเดินเพื่อพระนิพพาน พระวินัยกั้นเอาไว้ทำทางเดินนะพระวินัยกั้นสองทางไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง เราจะเป็นอันตราย ให้ก้าวเดินตามธรรมไป พุ่งเลยถึง ถ้ามีเมื่อก่อนเรานนนั่นถ้ามีผู้ปฏิบัติตาม หลักธรรมวินัยที่ เราถาคตแสดงไว้แล้วนี้ อยู่แล้ว พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์ บอกชัดเจน มีเครื่องประกันอรหันต์อยู่ตรงนี้ ธรรมวินัย เนี่ยเครื่องประกัน อรหันต์อยู่ตรงนี้ มันว่างนะ พอพูดอย่างนี้มันก็อดไม่ได้นะมันจะเทือนอยู่เลยเพราะมันจะเทือนตั้งแต่นั้นแล้วไม่เคยจืดจางนะ ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยแล้วไม่เคยจืดจางแล้วมันก็วิ่งถึงกันหมดที่ว่าเหล่านี้นะ เข้าถึงกันหมดที่พระองค์ตรัสไว้ตรงไหนนี่ กงแนวแนวสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้ว ไม่มีผิด พลาดคลาดเคลื่อนอะไรเลยแล้ว นี่มันกระเทือนคืออย่างนี้มันถึงกันพูดง่ายๆมันถึงกัน แล้วใครบอกไม่มีใครบอก ก็ทำวินัยที่องค์ศาสดานั่นแหละ บอกจะเป็นใครบอกเจอก็เจอ ตรงนั้นเนี่ยตรงที่ศาสดาบอกไม่ได้ผิดไปไหนเนี่ย ทำในวินัยนั่นแหละคือศาสดาของเธอเลยเป็นครูชั้นเอกทีเดียว เดี๋ยวเอกอุเลิศเลอ อยู่ตรงนี้ ให้ยึดนี้ให้ดีนะอย่าไปมองดูเมฆดูหมอกดินฟ้าอากาศ ว่าเช้าสายบ่ายเย็น แล้วความขี้เกียจขี้คร้านมันจะตีหัวลงหมอนเข้าใจเลยตีหัวลงหมอนลงเสื่อ ให้เอาตามนี้ เพราะงั้นเราถึงได้ว่าตะกี้นี้เรื่องเก้าอี้ก็แออะไรเลยมันเพื่อความสะดวกทางกาย มันไม่ใช่ทางธรรมนี่เป็นเรื่องของกิเลสเข้าใจไหม ดูแล้วดูแล้วเขาเอาอะไรมาให้เราเราไล่เอาคืนเลยไม่เอาเลย เพราะเรื่องใหญ่คือศาสนาที่จะให้เป็นประโยชน์แก่โลกไอ้สิ่งที่เขาเอามาให้นั้นมันเป็นประโยชน์อะไรมันเป็นภัยอยู่ในนั้นนั่นเจตนาเขาได้ดีเป็นตามฐานะของเขาแต่ทำที่เลิศเลยนั้นที่เอาไปนี่มันเข้ากันไม่ได้ ถึงเรียกปัดออกคนที่เอามาถวายเลยมากมายไล่ออกเอาคืนต่อหน้าต่อตาเลยเราไม่เอา ฝืนทำไมฝืนพระพุทธเจ้าความหมายว่าอย่างนั้น ถ้าเท่าตามเขาก็ฝืนพระพุทธเจ้า ไม่เอาตามเขาก็เดินตามพระพุทธเจ้าให้เขากราบพระพุทธเจ้าไปตามเรานั่น เราความหมายว่าอย่างนั้นนะ สิ่งเหล่านี้สิ่งปรนปรือ เรื่องร่างกายเรื่องกิเลสตัณหาอยู่กินสบายนอนง่ายไปง่ายสบายเท่าไรมีหรูหราฟู่ว่ามีแต่เรื่องของร่างกายที่เป็นเรื่องของกิเลสพอกพูนหัวใจทั้งนั้นนะ ผู้ท่านปฏิบัติธรรมจริงพระพุทธเจ้าเสด็จออกทรงผนวดมีอะไรตามเสด็จพระพุทธเจ้า ก็มากันทกะเท่านั้นกับฉันนะ อมาตเท่านั้นบึ่งเลยเดียว นั่นดูก็ที่นั่นนะแบบฉบับ ท่านหาความสะดวกสบายที่ไหน ไปอยู่ในป่า กรุงพาราณสีเนี่ย ใช่ไหมนะ แล้วก็ดูน้ำมันก็ลืมเรื่องนี้แหละความจำมันเป็นอย่างนี้นะไม่เหมือนความจริงนะความจริงนี่ใสแจ๋วตลอด ไม่ต้องท่องต้องบ่นจ้าอยู่งั้นตลอดเลยนี่ความจริงเข้าใจไหมความจำเรียนมาเท่าไหร่เรียนไปได้เท่าไหร่จำได้เท่าไหร่ลืมไปทั้งนั้นละ จึงไม่แน่นอน จริงเนี่ยท่านจึงสอนว่าปริยัตินี่คือความจำให้เรียนมาจำมาเป็นแถวเป็นแนวทางในการปฏิบัติทีนี้ให้ปฏิบัติเนี่ยผลจะเกิดที่นี่นะ เกิดมาจากท่านั้นที่แบบแปลนแผนทางให้แล้วจากปริยัติให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทำอย่างนั้นผลเกิดขึ้นมาผลเกิดขึ้นมาแล้วเป็นปฏิเวทคือรู้ผลแห่งงานของตนเป็นลำดับไปนั่น นี่มันศาสนามันจะไม่มีนะพูดโกงๆเราพูดอย่างนี้ใครจะว่าเราบ้าให้ว่ากันทั้งโลกนั่นแหละเพราะโลกมันเป็นบ้ามานมนานแล้วมันชินต่อความเป็นบ้าแล้วมันเลยถือว่ามันเป็นคนดีเหยียบหัวทำไป ทั้งนั้นแหละเวลานี้ทำมีที่ไหน เราพูดจริงๆตัวเท่าอึ่งอ่างนี่ก็ตามหัวใจมันไม่เป็นอึ่งอ่างนี่ว่า พูดโกงๆมันต้าอยู่นี่ตลอดเวลาจะให้ว่ายังไง ใครจะว่าอะไรก็ว่ามาสิมันเป็นอยู่ในหัวใจเนี่ยปฏิบัติปฏิบัติเพื่อหัวใจรู้ที่หัวใจไม่ได้รู้ที่อื่นที่ใดเมื่อมันรู้ที่นี่พูดออกมาจากนี่มันผิดไปไหน เนี่ยตรงนี้แหละที่ เราจึงไม่เคยจะทกทานกับสิ่งใดอันมูดอันคูดมันเห่ามันหอนพ่อแว่เฉยไปเลยเหยียบก็ไม่เหยียบมันเหม็นเหยียบเลยติดเท้าอีกล่างเท้าอีกไม่เหยียบขี้เนี่ยหลีกไปเสียอย่างนั้นน่ะ มันมีแต่มูดแต่คูดเต็มโลกเต็มสงสารทุกวันวัฏจักรคืออะไรมันหมุนหัวใจของโลกจนจะตายเลยนั่นแหละวัฏจักรวิวัฏจักรคือเปิดออกให้หมด อะไรหมดแล้วหมดโดยสิ้นเชิงสมมุติหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรกวนใจพระพุทธเจ้าพระอรหันต์หมดเรื่องกวนใจไม่มีบอกง่ายๆ สิ่งที่กวนทั้งไหนเป็นสมมุติทั้งหมดละได้หมดแล้วอะไรมากวน ท่านไม่กวนเวลาที่จะใช้ตามสมมุติก็ ท่านก็แยบเอาสมมุติออกมาใช้ปุ๊บไปพร้อมกันเลยหายเงียบหายเงียบไม่มีอะไรเหลือในจิตทั้งนั้นนะจิตพระอรหันต์ เป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ได้เหมือนพวกเราพูดอะไรหนักไปเบาไปอะไรมันจะเอามาเป็นอารมณ์เผาเจ้าของอยู่นั่นแหละท่านไม่มีแต่ว่าหนักว่าเบาเป็นธรรมทั้งนั้น ไม่ว่าพูดนิ่มนวลอ่อนหวานไพเราะพอพิงปันอะไรตามโลกเขาสมมตินิยมหรือเผ็ดร้อนขนาดไหนก็ตามท่านจะเป็นสภาพเดียวกันเพราะท่านกิริยาที่ท่านแสดงออกนั้นเป็นประโยชน์ด้วยกันหมด เช่นอย่างไม้เนี่ยเขาใสกบก็เป็นประโยชน์ในทางใสถากก็เป็นประโยชน์ในการถากนั่นฟันก็เป็นประโยชน์ในการฟัน เนี่ยเป็นประโยชน์ทุกประโยคที่เขาทำไปนะ อันนี้ก็เหมือนกันทำไม่ว่าจะทำประเภทใดทำแบบประเภทนิ่มนวลอ่อนหวานกับประเภทที่เด็ดเผ็ดร้อนก็ดีมีแต่เรื่องทำทั้งนั้นใช้ตามประเภทประเภทประเภทไปนั่น ท่านจะเอาความเสียหายมาจากไหนทำไม่เคยทำความเสียหายแก่ผู้ใดสอนออกมาจะเป็นความเสียหายอะไร นอกจากตัวกิเลสตัณหามันเป็นตัวเสียหายอยู่แล้วในจิตใจอะไรคว้ามาก็เป็นไฟมาเผาเจ้าของเท่านั้นเอง ธรรมที่เป็นน้ำดับไฟมันก็กลายเป็นไฟมาเผาตัวเองนั่น มันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะกิเลสมันเป็นภัยอยู่ในหัวใจ มันมองดูที่ไหนมันจะดูไม่ได้นานๆแผดออกทีหนึ่งทีหนึ่งคือทนจริงๆนะเราทนก็หมู่กับเพื่อนนะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา เราคิดหมดแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าหลีกไปอยู่ในป่าตรงไหนมันก็อยู่ไม่ได้มันจะลุมไปยุ่งกันไปหมดนั่น ไปอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ไม่ได้ล่ะ ธรรมดาอยู่อะไรกับโลกนี่ว่างั้นมันมีอะไรติดหัวใจวะว่างั้นเลยนะ อยู่กับโลกก็อยู่กับโลกธาตุขันธ์เราก็เป็นโลกนี่มันก็เป็นของมันอยู่นี่มันก็เหมือนไม่มีอยู่ในนี้มีแต่อันนี้จ้าครอบโลกธาตุอยู่ อันนั้นก็ถ้าพูดว่ามีก็เป็นเงาเงาไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรเหนือความสว่างจ้าครอบโลกธาตุอันนี้เหนือหมดเพราะฉะนั้นจึงว่าศูนย์โตโลกังโลกนี้ศูนย์หมด มันไม่เหมือนความสว่างจ้าที่เหนือกว่าทุกอย่างนั่นครอบไปหมดโลกเลยกลายเป็นโลกศูนย์ไปหมดเห็นไหมล่ะ นี่แหละเป็นอย่างนั้นล่ะ ความสว่างจ้าความสว่างของจิตปิดวัตถุสิ่งทั้งหลายทั้งที่ว่ามีหนาแน่นเต็มโลกธาตุนี่ให้หมดศูนย์โตโลกังเป็นโลกว่างไปหมดเพราะความว่างของใจนี่ครอบไปหมดเข้าใจเหรือเข้าใจหรือยังบัดนี้นะ นั่นแหละท่านมาสุญญโตโลกัง โลกเป็นของว่างคือหัวใจมันว่างมันครอบไปหมดเลยสิ่งทั้งหลายมีเหมือนไม่มีมันครอบไปหมดเลยนั่น แหละเราจะเอาอะไรมาเป็นกองทุกข์ให้ท่านท่านจะมีเรื่องกับอะไร อยู่กับโลกท่านก็อยู่ไปอย่างนั้นนะ ธาตุขันธ์มีอยู่ ท่านก็ปฏิบัติตามธาตุตามขันธ์ ส่วนธรรมชาตินั้นเหนือไปหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเราจะพูดว่าให้เต็มปากเต็มตามหลักความจริงก็ว่าท่านผู้พ้นแล้วนั้นหมดเรื่องโทษเรื่องบุญเรื่องคุณอะไรหมดเพราะเหล่านี้อยู่ในวงสมมุติทั้งหมดเรื่องอาบัติอาจีอะไรเป็นสังฆาปาราชิกหมดโดยประการทั้งปวง ไม่มีอะไรแต่ ขันธ์ธาตุขันธ์ของท่านเป็นสมมุตินั่นเห็นไหม จิตวิมุตติครองขันธ์อยู่ก็ต้องปฏิบัติตามธาตุตามขันธ์ให้เหมาะสมกับสังคมนิยมหรือโลกนิยมนับถือกันยังไงก็ท่านก็ปฏิบัติไปตามนั้นตอนนั้นที่จะให้ท่านมาเป็นโทษเป็นกรรมกับสิ่งกิริยาที่แสดงออกบอกว่าหมด โดยสิ้นเชิงไม่มี กิริยากับกิริยาแสดงเพื่อโลกไปเท่านั้นเอง ไม่ได้เพื่ออะไรนะ ท่านปฏิบัติอย่างพระอรหันต์เนี่ยท่านก็ปฏิบัติตามหลักธรรมวินัยยิ่งเรียบร้อยยิ่งกว่าเราอีกนะ เพราะธรรมชาตินั้นจ้าอยู่แล้วอะไรผิดถูกชั่วดีตามหลักนิยมของโลกของสมมติท่านก็ปฏิบัติให้เหมาะสมเหมาะสมดีไม่ดีละเอียดกว่านั้นเข้าไปอีกนั่น ท่านยังดีกว่าเราอีกนะไม่ใช่ว่าท่านอะไรหมดโทษแล้วจะทำอะไรท่านก็ทำไปท่านไม่ทำเข้าใจไหมท่านยิ่งละเอียดเข้าไปอีกอันนั้น การปฏิบัติให้เรียบร้อยดีงาม ท่านยิ่งละเอียดกว่าคนเราที่มีกิเลสทั้งๆที่ตั้งใจปฏิบัติดีเต็มที่เลยท่านละเอียดกว่าพวกนี้อีกขนาดไหนนั่น ทั้งที่ ท่านจะมาเหยียบย่ำหลักอันนี้ยังไง ถ้างั้นว่าวิเศษได้ยังไงต้องรู้ไปหมดที่วิเศษ อย่างนั้นท่านเป็นบาปเป็นกรรมกับอะไรท่านไม่มีบอกกงๆเลย เรื่องธาตุสังขารมียังไงก็วางตามสภาพของธาตุของขันธ์ของสมมุตินิยมไปพอถึงกาลเวลาเท่านั้นปัดปุ๊บหมดโดยสิ้นเชิง สมมุติไม่มีเลยแล้วที่ท่านจะรับผิดชอบนั่น มันเป็นอย่างนั้นต่างหากนะ นี่มันหนาแน่นเข้ามาไอ้เรื่องวัตถุที่จะเข้ามาเหยียบหัวพระพุทธเจ้า หนาเข้ามาหนาเข้ามาหนาเข้ามา นี่ที่ได้สั่ง ทางวัดทางในครัวทางไหน ไปหาขนมาเก้าอี้ไปสั่งโรงงานเข้ามา อะไรที่จะสะดวกสบายแก่ร่างกายกินอยู่หลับนอน ขี้ง่ายเยี่ยวง่ายลาดออกไปเลยเอาหามาว่างั้นเลยนะ ทำอย่าดูอย่ามองดูทำไฟเผาหัวใจนั้นทำไมมันไม่ดูตรงนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งภายนอกปั๊มปลนปือมันหาอะไรเรื่องร่างกาย พออยู่พอกินพอหลับพอนอนอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นพอแต่จิตจ่ออยู่กับธรรมตลอดเวลานั่นหลักใหญ่อยู่ตรงนั้นนะ ทุกยากลำบากอะไรจิต เรื่องสติกับจิตเรื่องความเพียรอย่าถอยปล่อยอย่าปล่อยวางนั่นความหมายว่าอย่างนั้นสิ่งนั้นเพียงอาศัยเพื่อถอยเท่านั้นไม่เป็นหลักใหญ่ยิ่งกว่าที่จะแก้กิเลสซึ่งเป็นมหาภัยอยู่ในหัวใจนี่อันนี้ตัวสำคัญมากจุดที่เจตจิตจึงจ่อลงจุดนี้จุดนี้นะ ท่านไม่ได้ไปจ่อตรงไหนมากยิ่งกว่าจ่อด้วยที่จิตซึ่งมหาภัยอยู่ที่นั่นคือกิเลสมหาภัยอยู่ที่นั่น ท่านดูที่นั่นนะ อะไรอะไรภายนอกท่านไม่ค่อยสนใจนักละ ถ้าเรื่องภายในนี่เคลื่อนไม่ได้ว่างั้นเลย นั่นอ่ะเอามันออกจนเปิดโล่งหมดแล้วที่นี่อะไรมายุ่งไม่มี นั่นคุ้มค่ากันไหมล่ะ กับเวลาท่านเอาจริงเอาจังต่อตลอดเวลา เวลาได้ผลมาแล้วอะไรมายุ่งไม่มีจิตพระอรหันต์ไม่มีอะไรยุ่งหมด เพราะความยุ่งเป็นสมมุติทั้งมวลนั่นเป็นวิมุตติแล้วเข้ากันได้ยังไงนั่น มันเป็นอาถรรณะเป็นไปไม่ได้แล้วจะทำให้เป็นยังไงก็เป็นไม่ได้แล้วนั่น อย่างพระ อันนั้นแหละพระมหากบินท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะท่านออกมาบวชเป็นพระอรหันต์ ถึงเวลาท่านก็ไปลงอุโบสถร่วมสังฆกรรมอุโบสถ ที่นี่ แล้วก็เลยท่านก็เลยพูดขึ้นมา ว่าไปลงอุโบสถสังฆกรรมก็เพื่อหมู่เพื่อคณะเพื่ออะไรเราก็บริสุทธิ์สุดส่วนแล้วไปลงนี่ไม่ลงก็ไม่เห็นมีอะไรท่านว่างั้นนะ ว่างั้นล่ะ เรื่องถึงพระพุทธเจ้า เรียกพระ มหากบินมารับสั่งมหากบินอย่าพูดอย่างนั้นความบริสุทธิ์เป็นความบริสุทธิ์โลกสมมุติเป็นโลกสมมุติเกี่ยวข้องกับสมมุตินี่มีเรื่องสังฆกรรมโมสถเกี่ยวกับเรื่องสมมุติเรื่องกับเพื่อนฝูง พระสังฆมณฑลอยู่ร่วมกันในจุดนี้จุดนี้ จุดให้แน่นหนามั่นคง ความคิดอย่างนั้นเป็นความบริสุทธิ์ก็ถูกแต่เกี่ยวกับหมู่เพื่อนนี้เป็นความผิด พระมหากบินตั้งแต่บัดนั้นมาจะใกล้จะไกลขนาดไหนท่านไม่เคยละไปร่วมโมโสสังฆกรรมเขาจะท่านเคารพพระเจ้าขนาดไหนนั่น ท่านก็พูดของท่านก็ถูกของท่านนี่นะแต่เป็นเรื่องของท่านโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าพูดจะครอบไปหมดเพื่อนฝูงเวลานี้ธาตุขันธ์ของเราก็เกี่ยวกับหมู่คณะนี่เป็นสมมติอยู่ให้ปฏิบัติอย่างนั้นนั่นยอมรับทันทีเลยเห็นไหมล่ะนั่น ท่านเคลื่อนคลาดเมื่อไหร่ ว่าบริสุทธิ์แล้วอยู่ไหนก็อยู่ได้อันนี้เป็นเรื่องของท่านโดยเฉพาะนั่น แต่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงเข้าไปเหลือแล้วเป็นยังไงพระพุทธเจ้ารับสั่งมาตรงนี้พระ มหากบินหมอบเลยทันทีนั่นเห็นไหมล่ะ ก็อย่างนั้นแหละเวลาอยู่ในวงสมมติมันก็เป็นสมมุติอย่างนั้น ถ้าเวลาลำพังเจ้าของก็เป็นเจ้าของอยู่อย่างนั้นจะให้ว่าไง พากันจำมาเลยจำไม่ได้นะ พากันหนักแน่นในความภาคความเพียรนะอย่ามาโกโลโกโสอยู่ในนี่นะ เราหนักพอแล้วจะให้อกเราแตกในท่ามกลาง บรรดาลูกศิษย์ลูกหานี่เลยนะเราอกจะแตกนะเราทน มาเคยปฏิบัติมาอย่างนี้เมื่อไหร่ไม่เคย ทนเอาทนเอามันไหลเข้ามาไหลเข้ามาทุกที่ทุกทาง ก็มาหาเรานี่เป็นผู้แบกผู้หามรับผิดชอบทุกอย่างอยู่กับเรา อย่ามาเลอะเทอะเทอะนะไอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าให้มีเป็นขาดวันนี้ เรื่องตัวนี้ตัวหยาบมากเรื่องกิเลสตัวนี้หยาบมากถ้ายังมาอันนี้มาแสดงอยู่แล้วให้หนีจากวัดทันทีอย่าให้หนีในวัดนี้ไม่ว่าพระว่าเณรนะเราเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าลงอันนี้ได้เกิดขึ้นแสดงว่าหยาบมากที่สุดไล่หนีเลยพระก็ดี ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระไม่ให้อยู่ มันจะทนอยู่รับกันไม่ได้แล้วกับความ หยาบช้าละโมกที่สุดอันนี้มาแสดงตัวต่อหน้าต่อตาในสังคมแห่งผู้ชำระกิเลส โดยแล้วเนี่ยเข้ามากันไม่ได้เลยนี่ มีอย่างไรก็ให้ฟาดกับตัวเอง มันจะไปทะเลาะกับใครให้ดูตัวเองซะก่อนทะเลาะกับตัวเองซะก่อนตัดสินกันอยู่มีผู้พิพากษาตัดสินอยู่นี่สติปัญญามีอยู่ในนี่แก้กันนี่ อย่าให้มันไปแสดงลูกลามไปข้างนอกนะ มันเสียหายที่สุดนะ วันนี้ก็พูดเท่านั้นนะเอาละแค่ละมันก็มากพอสมควรเลยนี่มีธุระจะไปอยู่นั่นเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะช่วยโลกใช่อะไรละมีแต่ช่วยโลกเอามีเรื่องไหนมาจากทางไหนก็บ้างเนี่ย กรุงเทพอ๋อนึกว่ามาจากอินโดนีเซียเห็นว่าทางอินโดนีเซียก็มาทางไหนบ้าง อินโดนีเซีย นะ ทางไหนอินโดนีเซียนี่มาเมื่อวาน
กลับไปแล้ว
ใคร
กลับไปแล้วเจ้าค่ะ
กลับไปแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
เขาไปเมื่อไร
กลับเมื่อวานน่ะแม่ชีพามากราบแล้วก็กลับไป
เหลือได้ยินพระเนี่ยเล่าให้ฟัง แล้วถึงเพิ่งถามเนี่ยว่ายังค้างอยู่ที่นี่ เพราะเป็นไงเทศวันนี้พอเข้าใจหรือเปล่าล่ะเทศอย่างนี้ เหลือ
เด็กนักเรียนมา74คนครับ
ฮะ
เด็กนักเรียนมา74คนจากอำเภอ
เด็กเรียนที่ไหนล่ะ
ข้างหลังนะครับ
อยู่ห้องหน้าข้างหลังเลย
จากอำเภอศรีธาตุครับ
เอาละนี่พูดมาเพื่อให้ฟังทุกคนนั่นแหละเด็กนักเรียนก็มีหูมีตามี ใจเหมือนกันฟังให้ทุกคนนะเอาไปปฏิบัติ ศาสนามีขอบมีเขตมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์นะอย่าไปโลเลโลเลนะไม่ได้นะเด็กก็เริ่มปฏิบัติตัวตั้งแต่เป็นเด็กมาให้เป็นเด็กดีเด็กดีเป็นวัยตามวัยขึ้นไปดีเรื่อยๆถ้าการปฏิบัติดีถ้าปฏิบัติไม่ดีแล้วเลวตั้งแต่เกิด ว่าไง เกิดมาก็เลวเลวมาเรื่อยเลวจนกระทั่งวันตายอยากเลวหรืออยากดีล่ะ ถ้าอยากดีให้ปฏิบัติตัวเองให้เชื่อฟังครูอาจารย์พ่อแม่ผู้แนะนำสั่งสอน ถ้าไม่ฟังอะไรเหลวไหลเลยนะ แล้วที่นี่ก็จะให้พรไม่มี
ปฏิบัติทั้งหมด115คน
นะ
ผู้ที่มาปฏิบัติ115คนเป็นผู้หญิง111คนผู้ชาย4คน
111 คน
ครับ
ผู้หญิง
หญิง 111 ครับ
พวกปฏิบัติเหลือ ร้อยเท่าไหร่
111ครับ ครับ
111ตัดออกให้หมดยังเหลืออยู่คนหนึ่งจะมีอยู่สักคนในนั้นแหละนอกนั้นเลอะเทอะทั้งหมดใช้ไม่ได้เลยเข้าใจไหม เราตัดสินใน หมด111 คนยังเหลือคนเดียวนอกนั้นเลอะเทอะไปหมดใช้ไม่ได้รังวัดเรามีกี่องค์ มันจะเอาวัดอยู่นั่น เอาละไม่มีร่างเอาแล้วก็ถอยละ มาเมื่อไหร่ ทองบาทหนึ่งนะมากับใครเหลือมาคนเดียวก็เก่งแล้วไปสวรรค์นิพพานไปคนเดียว ลงนรกก็ไปคนเดียวไม่มีใครช่วยละ
หลวงตาเจ้าค่ะบูชาธรรมเจ้าค่ะ
ฮะ
บูชาธรรมเจ้าค่ะ
บูชาธรรมครับ
บูชาธรรมเหรอ
ครับ
เอาอันนี้ให้นี่เดี๋ยวบูชาธรรมให้อันนี้เจ้าหนึ่งเอา บูชาธรรมเอา
ปัจจัยมาถวาย2รายการนะคะ คุณพิตวันโกวิทวทีทำบุญให้คุณประณีตศรีรัฐวิจารณ์ 5,000 ค่ะ รายการที่2คุณเมตตาผลนุกูลกิจทำบุญให้เด็กชายกันนะสายแสง 10,000 บาทค่ะ
พอใจพอใจ นั่นเอาอันนั้นนะให้ไปเรื่อยโอ้ มาโทษโทษโทษนี่มาเฮ้ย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 มานี่มานี่มานี่ เอามานี่มาเอามาเปลี่ยนซะนี่ วาสนาดีเวลาหันหลังแล้ววาสนาเกิดที่หลังมองเห็นนี่ปั๊บเลยเอาเปลี่ยนอันนี้ เอาเนี่ยให้เพื่อนซะไปด้วยกันไป <laughs> พูดได้
เดี๋ยวจะมาอีก 30,000 นะคะหลวงพ่อ
เมื่อ 30,000โอ้เสียดายนี่จะให้คนอื่นดิ
พอแล้วล่ะค่ะ
เอาละพอใจพอใจไปไป
หลวงพ่อคะนี่มาจากออสเตรเลียเจ้าค่ะ
ออสเตรเลียเนี่ย
ชื่อบีขวาเจ้าค่ะ
ฮะ
ชื่อบีขวามาจากออสเตรเลียเจ้าค่ะ
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
อะไร
ซ้ายไม่มีอ่ะ
มาจากออสเตรเลีย
ซ้ายนั่งอยู่นี่ค่ะ
ฮะ ออสเตรเลียเลยเอา
โดนแดวางแล้ว
กี่คนกี่คนคนเดียวออสเตรเลียเลยอ่ะ
คนเดียว ครับ
เอานี่เลยให้ออสเตรเลียไปออสเตรเลีย
คนแก่ไม่ให้แล้ว
ออสเตรเลียฮะ
คนแก่ไม่ให้เหรอครับ
ไหน
เนี่ยคนแก่
เอาเนี่ยเอาอาจารย์ใหญ่เนี่ย เอามา นั่น มาเลยมากับใคร พอเห็นหน้าจับแล้วยิ้มรับกันเลยเนี่ยพอเห็นหน้ามากับใครเราจะตีหน้าผากให้หมดเลย เข้าใจไหมพอมองเห็นหน้ายิ้มรับกันเลย คือเราจำได้เราจะตีหน้าผาก เอาให้รางวัลท่าน โอ้ให้ห่อใหญ่เลยนะเอาให้ห่อใหญ่เลยมาไป นานๆมาเอาให้ห่อใหญ่เลยไป
แบ่งกันสองคน
สองคน
แบ่งกัน
เอาให้ห่อใหญ่เอาสองคนเลยให้ทั้งสองเลยไป ไปเท่านั้นละ ทางนี้จะทางไหนไม่มีละโอ้ยมีเท่านี้เอ้ยเอาเท่านี้สองหมดแล้วโอ้ยยังมีอีกอันหนึ่งเอ้ยเอานั่นให้นั่นเลยเอาโทษโทษวาสนาดีอยู่นะนึกว่าหมดแล้วยังมาได้นี่แหละบุญมีมันเป็นอย่างนั้นนะนี่น่ะ9 โมงกว่าแล้วไปธุระช่วยโลกกันแล้ว เอาละไปละที่นี่ ไปละที่นี่โอ้โหโทษโทษโทษนี่ค่อยๆเบาหน่อย เบากว่าทุกวันหน่อยเมื่อวานเอาหนักมากเลยนะ หมดแล้วละ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้ว